เอาล่ะคุณผู้ชมขออนุญาตตัดไปที่ตอนนี้คือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เออเขามีอะไรกันเห็นคน
วันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์คุณแตงโมตกเรือ
ดูกันเยอะแยะเลย อ่า
เมื่อวานนี้เขาซ้อมไปแล้วเขาไป blocking shot กันมาแล้วอะค่ะ
อืม
คุณหมออะจำลองใส่ชุดเป็นคุณแตงโมเลยแต่ว่าวันนี้เป็นเหตุการณ์จริง
อืม
ความเร็วเรือแปดน็อตคือขนาดเท่าที่มีการให้ข้อมูลกัน
อืมอืม
แล้วก็มี stand-in ที่จะเป็นคุณแตงโมเนี่ยห้าคน เป็นมิสแกรนด์ทั้งนั้นเลย คุณณวัฒน์เมื่อเช้านั่งแถลงข่าวด้วยห้าคนเอ่อเป็น
อืม
stand-in คุณแตงโม แล้วแต่งชุดเหมือนคุณแตงโมวันนั้นเลย แล้วก็มีอีกหนึ่งคนเนี่ยเออคุณอ๋อพี่ณวัฒน์ลงเรือด้วยหรอ โอ้ที่สุด แล้วก็อีกคนหนึ่งเอ่อแสดงบทบาทสมมุติเป็นคุณแซนวิสาพัฒน์ที่นั่งไล่คุณแตงโมจับเท้าอะค่ะ
อืมอืม
น้องบอกว่าเขาทดสอบไปแล้วสองคน คือบอกแล้วมีห้าคน
อืม
นี่คนที่สามกำลังขึ้นเรืออยู่นั่นอาจารย์ปานเทพปะคะ
อ่าใช่ใช่
อ่าอาจารย์ปานเทพอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพาไปดูบรรยากาศสดๆกันค่ะ
ครับได้ยินไหมครับได้ยินนะ ทุกท่านได้ยินไหมครับสื่อมวลชน ได้ยินนะโอเคครับ ต่อไปนี้จะเป็นคนที่สองนะครับเมื่อสักครู่ความเร็วแปดน็อตนะครับคุณหนูวัน นั่งท้ายเรือพลิกเบาะนั่งเป็นคุณแซนที่แปดน็อตแล้วคุณปอยเดินทางไป เดินจากหัวเรือไปที่ด้านขวาแล้วก็อ้อมมาทางซ้ายเปียกนะครับจับยังไงก็เปียกปัสสาวะยากพอจะยืนขึ้นแล้วก็ตกไปด้านซ้ายนะครับ ก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆเลยครับ ไม่มีการดูดของใบพัดอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยเป็นไปตามคลิปวิดีโอต่างประเทศทุกประการนะครับ ลำดับที่สองจะเป็นน้องฟ้าบาร์บี้นะครับมิสแกรนด์เชียงใหม่ จะเป็นคนที่สองนะครับ เมื่อสักครู่คุณหนูวันบอกว่าความเร็วที่แปดน็อตและนั่งปัสสาวะตำแหน่งนั้นยืนแบบนั้น เป็นไปไม่ได้ที่คุณแซนบอกว่าจะไม่เห็นเลยไม่เห็นรายละเอียดเป็นไปไม่ได้คุณแซนบอกคุณหนูวันบอกนะครับเมื่อสักครู่นี้เราอธิบายที่ที่บริเวณท่าที่โรงแรมแล้วขออนุญาตส่งเสียงให้กับคุณน้องฟ้าบาร์บี้ก่อนจะตกน้ำเป็นคนที่สองนะครับเชิญครับ
ก็ <laughs> โอเคค่ะตื่นเต้นละก็ร่วมส่งกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยว ฟ้าก็เริ่มมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่า คดีนี้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟ้าด้วยครับ ไปแล้วครับอ้าว เดี๋ยวเจอกัน เลยไปหนก โอเคเดี๋ยวจะเลยไปหน่อยนะครับ ครับจะเลยไปนิดนึง ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับอ่า โอเคเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ ไป พร้อมนะ โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะมีสัญญาณให้หนูตกปะคะ
ผมจะบอกผมจะบอกผมขอห้าสี่สามสองหนึ่งลุกขึ้นมาแซงดังๆลั่นเลยแล้วก็ไปเลย ก่อนจะตกน้ำก็พูดแซนปั๊บหายใจปุ๊บปุ๊บเข้ามาแล้วก็กั้นหายใจ ตอนนี้ความเร็วสามสิบหกน็อต
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เปิดกล้อง
บอกเปิดกล้องให้มาลองก่อน โอ้โหนักข่าวนี่เอามาทุกช็อตจริงๆนะตาเลย
มันเป็นเหตุการณ์ ประวัติศาสตร์อะ ของคนที่มาเขามาทวงความเป็นธรรมอะ
หนู ต้องลงสวย
ลงเลยสวย
เพราะว่ามันจะได้มี
เปิดเบรก
มีภาพที่แบบ
จับ
จับประเด็นได้
อืมอืม
ใจร้อนปลอดภัยแน่นอน
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย
ถกเถียง
อาจารย์ลงครั้งแรกมันดี
อ่าเขามองว่าดี
อย่าดี
ต้องไม่ให้ดี
ไม่ดีดเลยนะคะทิ้งตัวทิ้งตัวไปข้างหลัง
ไม่ให้ดีไม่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 
ไม่ไม่ตายไม่เจ็บ
เอ้ยทิ้งตัวไปข้างๆ
ข้างๆด้านด้านหน้าขวาไอ้ด้านหน้าซ้าย ด้านหน้าซ้ายด้านหน้าซ้ายเขาบอกว่าคือ คือแซนแซนเนี่ยอ้างว่าจับเนี่ยแล้ว พยายามจะโน้มไปข้างหน้าเลยตกด้านซ้ายแบบนี้โน้มไปข้างหน้าไม่ใช่ด้านหลังนะ ตกไปด้านด้านซ้ายแบบนี้ คว้าอย่างนี้ ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นน่ะคือฝั่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหันอย่างเงี้ยปั๊บตกอย่างเงี้ยซ้าย คือไปข้างหน้า นะ ไม่ดีดเขาไม่ดีดไม่ดีดนะ
อย่าดีดนะ
มันต้องมีใครใครสักคนที่เหมือนจริงที่สุดอะ
มันจะได้เหมือนสุด
<laughs> นะ โอเค
เปิดกล้องอยู่
ไม่เห็นหรอกผมเคยทำแล้ว ลองเมื่อกี้ลองดูฟิล์มยัง ยังไม่ดูเลยนะ เรียบร้อยยังคือนะ อาจารย์จำลองเริ่มเลย
โอเค
ให้น้องก็เดินไปเลย
อย่าเพิ่งเอาความเร็วแปดน็อตก่อน ไปเลย
แต่ถ้าพี่แทนมันควรนะ
พอแปดแปดน็อตไปทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อนทางนี้พลิกเบาะเดินไป ฝั่งนี้พอเสร็จปั๊บก็เดินมาแปดแล้วครับไปเลย ดูกล้องก่อน ตอนนี้อยู่ระหว่าง แปดจุด แปดจุดสี่ แปดจุดห้า ลงมาหน่อยนะครับ แปดจุดสาม แปดจุดศูนย์ แล้วนะครับถือ แปดจุดศูนย์ น็อตเรียบร้อยนะครับอ้าวหนูวันเชิญครับ น้องหนูวัน ไปแล้วนะครับผักผักเบาะแล้วนะครับ แตะเบาะอยู่ดีแล้วก็มานอนนะครับความยาวของความสูงขาอยู่ข้างล่างดูโทรศัพท์เลยครับโอเค จากนั้นเชิญเลยครับ
อะไรครับสบายมาก
ธรรมชาติเลยครับต้องแตะอะไรบ้างลองดูครับ
มันเป็นอยู่ไปเลยเดี๋ยวจะฉี่จริง ไปเลยไปเลยไปก่อน ธรรมชาติครับ ต่อไปนะครับ ฟ้าบางนี้ครับ
ปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ
ถ้าจับแล้วปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ
ปกติคิดว่าจะมาปัสสาวะตำแหน่งนี้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยค่ะ
แค่จับผ้าจับแขนก็ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ แค่จับผ้าก็ไม่ได้แล้ว
โอ้แค่จับผ้าก็ไม่ได้แล้ว
พี่ฟ้า
ยากแล้ว
เล็บ
โอเค ตอนนี้ความเร็วแปดน็อตนะครับรู้สึกเปียกไหม เปียกไหม
เปียกค่ะเปียกมาก
เปียกอะไรบ้าง
เปียกตรงกางเกงทุกอย่างหมดแล้วค่ะตอนนี้
เปียกทุกอย่างหมด
เปียกครึ่งตัวแล้ว
เปียกครึ่งตัวด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
ครึ่งตัวหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงจะมา
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาปัสสาวะท้ายเรือเลย
โอเค เปียกถึงครึ่งตัวบริเวณหน้าอกเลยใช่ไหม
ครึ่งตัวถึงเอวแล้วค่ะตอนนี้
ด้านหลังถึงเอวอ๋อถึงเอว ครับ แล้ว ทิศแบบนี้คุณหนูวันเห็นเห็น ตำแหน่งของฟ้าไหม
เห็นค่ะ
เห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้า
เพราะว่าจับอยู่ด้วย
ฮะ
จับอยู่ด้วยอ่ะ
จับอยู่ด้วยซ้ำไปแล้วถ้าคุณต้องคว้าแน่นอนไม่ปล่อยให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณฟ้าจะปัสสาวะโดยมีผู้ชายอยู่ตำแหน่งพี่ณวัฒน์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเลย ไม่สามารถแหวก
ไม่มีทาง
bodysuit ได้ด้วยตอนนี้
เอาแหวกบริสุทธิ์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
โอเค ก็ชัดเจนมากนะครับ
ตามไป คนที่สองนะครับฝาบาดีขาวครับ น้องฟ้าอยู่ในตำแหน่ง
คือเปียกหมดแล้วตอนนี้
เปียกหมด
เปียกหมดแล้วค่ะ
โอเค
ระวังระวัง สองนะครับฝาบาที
เรือปลาพระทหารนะอาจารย์น้องตกเลยตาราง
พี่อย่าลืมกระโปรงนะเล่นกระโปรงให้หน่อย
โหเปียกมากเนาะ
ใช่เปียกถึงเอวแล้ว หนูก็เปียก
เปียกใช่ไหมหนูวันเปียกไหม
คลื่นแรงมากค่ะเปียกถึงเอวแล้ว
โอ้ เตรียมตัวนะครับ
ตัวนะครับครับพูดแล้วครับ
ยังยังยัง ห้าสี่
เดี๋ยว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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ห้า สี่ สาม สองหนึ่งลุกขึ้นมา
เดี๋ยวให้ผู้จัดการ
น้องปอยเดี๋ยวกัน น้องปอยได้ยินไหมครับน้องปอยได้ยินไหมปลอดภัยดีไหมเอ้ยน้องฟ้าน้องฟ้าปลอดภัยดีไหมครับ
ระวังเรือเมมานะครับ
โอเคดูแล้วปลอดภัยนะครับ วนไปรับรอบต่อไปเลยนะครับไป ขออภัย
ที่สวนอะไรด้วยพี่วัดนะมันต้องคนเดิมครับเพราะคนเดิมมันต้องมันมั่นใจอยู่อาจารย์
อ่าขอบคุณสัญญาณจากทาง
อ่าปอปอ
News One ด้วยนะคะเอามาให้ดูกัน
ครับให้เห็นตัวอย่างว่าเขาทดลองกัน
ใช่ใช่
ด้วยรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เหมือนกับว่ามีมีการทดลองแบบนี้หลายรอบ
อันเนี้ยคนที่สามเขามีห้าคนอ่าเหลืออีกสองคนนะคะอ่ะ
อืม อืม นะครับ อ่ะ